สลับสับเปลี่ยนบรรยากาศฟังเพลงสากล กับหนึ่งผลงานเพลง ส่งความสุขที่ เอกรัตนบุรี เอาขอเสียงวัยรุ่นหนองบัวลำพูดังๆได้เลย มาทาน ในคนฟังยมมันเคยเคยทาในเธอเธอสราตามสราทางลง ก็มันนาก็เป็นผู้แทนเขาที่ก็ฟังนาพ้นกันนึกคนมาเดียวคนใจตามแม่ในคือสักคิด ยาเสพติดก็ลองกินขาเดียว ไม่ตามจับก็ให้ตัวโดยกันเนี่ย ก็เดียวกันทางใส่ตามจบ ก็วิ่งวน ลุงเศร้า สาวดงเก้าก็เขาไม่เล่นตัวจบ กีฬาและพัฒนาขนมซอ ความสุขกระทะก็ความใส ขอบคุณครับ
คนหลายก็ละนอ จะเหยียบตีนกันได้ไหม เอาแล้ว เราผู้ฟังเอ้ยผู้ฟังเอ้ย ละได้เวลาสมควรแล้วขอบคุณแฟนที่มาลำมาฟังลำเพลินแล้วก็เว้าสาวน้อยเป็นสาเรือ ละลางกันมาเออเออ สาละนอเออเออไผก็ว่าสิมาชมเออเออเออ ผมผู้ลำก็ดีใจได้ไทยถามทางสุขหอน ละอ่อนฟ้าลายไม่เห็นหน้า พอสาขาเพิ่นติดต่อ ขอบคุณแม่ ขอบคุณพ่อมวลหมู่ญาติพี่น้องเด้อสุมเจ้า ให้สวงใจ ว่าในใน เอ้ยโอ้ ย ละนา เราเองได้ขับไล่ อีจันเทวีและกันลูกโตประหลาดที่เป็นหอยสังของมันออกจากเวียงจากวัง แต่ว่า พี่ก็คิดอดเป็นห่วงบ่ได้เด้อพี่น้องนะ จักสิเป็นไตไล่ดีจังใด
เด็กพี่เพคะ เด็กพี่ไม่ต้องเป็นกังวลจิตกังวลใจดอกเพคะเพราะว่าที่เสด็จพี่ตัดสินอะไรลงไปน่ะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเด็กพี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านหลวงของเราเนี่ยก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองแล้วนะเพคะ ว่าไม่เห็นสีจันทร์เทวีก็เลยหน่อยหอยสังของมันน่ะเป็นการนิพันธ์การเมืองนะเพคะ ถ้าพื้นในพวกมันสองคนจะดับมันมาต่อไปนะแต่ถ้าควรจะเกิดเพคะเด็กพี่
เป็นความจริงของพี่น้องนะ
เป็นความจริงแล้วเพคะ ถ้าคือในบ้านมันอยู่ต่อไปนะบ้านเมืองของเราน่ะต้องเกิดภัยพิบัติยังไงล่มสลายแน่ๆเลยค่ะเด็กพี่
ปานนั้นบอกพี่น้องนะ
บ้านนั่นเลยเพคะ เสียหัวนะเพคะ ท่านหัว อุ้ยท่านนี่เนาะนางเฮ็ดหน้าไม่จริงจริง ว่ากินสายหัวภาษากันเหนือหัวเลยมันวะฮะ
กำลังกำลังลุ่นองค์เหนือหัวอยู่
สามีใหม่ของเรานะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ความสุขจะมีแก่เจ้าเถอะ
ที่ยแม่จันท่าเพิ่นว่ามัน มันเป็นความจริงทุกประการ ผู้ขาเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราเนี่ยเปิดเบิ่งทุกหน้า คำนวณแล้วคำนวณอีกจังไดจังไดจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย จะเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป มีแต่สิเกิดเหตุอาเพศในภายภาคหน้าให้เสื้อผู้ขา ผู้ขานี่แหละทำนายแม่นที่สุดในโลกโลกฟ้าแห่งนี้
แสดงพระเดชนะเพคะเดชพี่
ก็ได้ เราสิเสื้อท่านก็ได้
เดชพี่